สนับสนุนโดย น้ำซอสปรุงรสฝาเขียว ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมทันข่าว 16 นาฬิกากับดิฉัน เขมิกา กุลไทยกันสักครู่ค่ะ ตำรวจจับกุมเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวจีน จ้างหญิงไทยเปิดบัญชีม้า หลอกเหยื่อโอนเงิน ตรวจยึดได้เงินสดกลางห้างดังเชียงใหม่กว่า 2,600,000 บาท รวบผู้ต้องหาได้ 3 ราย พลตำรวจตรีธวัชชัย พงศ์วิวัฒนชัย รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 แถลงผลการจับกุมขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มีพฤติกรรมหลอกลวงประชาชน โดยจ้างหญิงไทยเปิดบัญชีธนาคาร รับโอนเงินก่อนกด หรือถอนเงินสดส่งต่อให้ชาวจีน โดยสามารถตรวจยึดเงินสดกว่า 2,600,000 บาท ได้กลางห้างดังกลางเมืองเชียงใหม่ และขยายผลจับกุมผู้ต้องหาได้ 3 ราย ประกอบด้วยนางสาวอนุกุลและชายชาวจีนอีก2คน คือนายหมินซินและนายจางเหมาหนิง ได้ที่โรงแรมในเชียงใหม่และลำพูน การจับกุมมีขึ้นหลังได้รับแจ้งเหตุทะเลาะวิวาทในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ซึ่งพบว่าเป็นการขัดแย้งเรื่องค่าจ้างในการกดเงินสดจากบัญชีที่ใช้หลอกเหยื่อ สอบสวนพบว่าผู้ต้องหาชาวจีนเดินทางจากประเทศกัมพูชาเข้ามาประเทศไทยเพื่อควบคุมการถอนเงินโดยตรง นัดหมายหญิงไทยให้นั่งรอหน้าธนาคาร เมื่อมีเงินโอนเข้าจะถอนออกทันทีก่อนนำไปฝากธนาคารอื่น เป็นวงจรซ้ำแบบนี้ทุกวัน ทั้งนี้พบว่าคนจีนทั้งสองคนเคยก่อเหตุมาแล้วทั้งที่เชียงใหม่และพัทยา กองร้อยทหารพรานที่ 3104 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 31 ร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก กองกำลังผาเมือง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายความมั่นคง ได้จัดกำลังออกลาดตระเวนตรวจสอบบริเวณแนวชายแดนอำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย ตรวจพบรถยนต์กระบะต้องสงสัยสีขาว หมายเลขทะเบียนจังหวัดเชียงใหม่ บริเวณบ้านเจดีทอง ตำบลปอ อำเภอเวียงแก่น และรถคันดังกล่าวได้เลี้ยวรถหลบหนีอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่ไล่ติดตามและสามารถสกัดจับรถยนต์คันดังกล่าวได้ แต่คนขับรถวิ่งหลบหนีไป จากการตรวจสอบภายในรถพบกระสอบฟาง 20 กระสอบ บรรจุยาบ้ากระสอบละ 200,000 เม็ด รวมทั้งหมด 4 ล้านเม็ด ได้ยึดไว้และนำของกลางส่งสถานีตำรวจภูธรเวียงแก่น ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดาใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพเนื้อต้องไม่แข็งไปไม่นิ่มไปกินแล้วอร่อยติดใจ
โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น
คิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง
หมดเวลาของทันข่าวแล้วนะคะ ช่วงต่อไปพบกับข่าวเด่นทันสถานการณ์เวลา 18 นาฬิกาสวัสดีค่ะ